น้ำเพชรเป็นหญิงสาวต่างจังหวัด แต่ตอนนี้เธอได้มาอาศัยอยู่กับป้าของเธอที่กรุงเทพ เธอมาเรียนเย็บตัดเสื้อผ้าให้กับร้านเสื้อผ้าดังแห่งหนึ่ง เสื้อผ้าร้านนี้ก็ตัดแต่ชุดทหารกับตำรวจทั้งนั้น ทำให้น้ำเพชรเป็นลูกมือที่เก่งมากๆ เพราะเธอมีความละเอียดเรียบร้อย เธอมีผิวพรรณและหน้าตาที่สวยงาม น่ารัก เป็นผู้หญิงที่มีอัธยาศัยดี มือไม้อ่อนน้อมถ่อมตน ทำให้เจ้านายหรือเจ้าของร้านเมตตาเธอมากๆ ลุงป้าน้าอาหลงรักเธอไปหมด เรื่องงานบ้าน งานนอกบ้าน เธอสมบูรณ์ไปหมดค่ะ น้ำเพชรหญิงสาวได้ทำงานเป็นลูกน้องได้ไม่นานเท่านั้น ความสามารถของเธอก็โดดเด่น สะดุดตาเจ้าของร้าน ทำให้เธอได้เป็นมือหนึ่งของร้าน น้ำเพชรได้เจอลูกค้ามากมาย และลูกค้าทุกคนก็เป็นตำรวจทหารกันแทบทุกคน พวกเขาติดใจในฝีมือการเย็บตัดเสื้อผ้าของน้ำเพชร บางคนถึงกับพาภรรยามาตัดชุดออกงานกับเธอมากมาย น้ำเพชรจะแนะนำว่ารูปร่างแบบนี้ ชุดแบบไหนเหมาะสมกับลูกค้า ทำให้เมียนายทหารคนใหญ่คนหนึ่งเอ็นดูน้ำเพชรถึงกับจะให้แต่งงานกับหลานชายที่เขาทำงานอยู่ต่างประเทศ ได้มาศึกษาดูใจกันเลยค่ะ น้ำเพชรหญิงสาวได้รู้จักกับคุณนิวัฒน์โดยการสนับสนุนของครอบครัวของภรรยานายทหารกับเจ้าของร้านนั่นเอง คุณนิวัฒน์มาพบน้ำเพชรตามคำสั่งของป้าที่ชักชวนมา คุณนิวัฒน์ก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะ เพราะเขาชอบหญิงสาวที่ชื่อน้ำเพชรตั้งแต่วันแรกเห็น แต่น้ำเพชรท่าทางจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่เจ้าหล่อนก็ไม่ปฏิเสธในความหวังดีของญาติผู้ใหญ่ ทั้งสองคนคบหาอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ ทั้งคู่ใช้เวลาคบหากัน1 ปี คุณนิวัฒน์ก็ตกลงขอน้ำเพชรแต่งงาน โดยมีกองเชียร์เป็นผู้ใหญ่ลุ้นแทบแย่ค่ะ น้ำเพชรหญิงสาวต่างจังหวัดได้แต่งงานกับทายาทมหาเศรษฐีนามสกุลดัง การแต่งงานก็มาถึง เป็นงานแต่งงานที่ใหญ่โตมาก น้ำเพชรคืนนี้หญิงสาวเหมือนเจ้าหญิงเลยค่ะ ทั้งคู่จัดงานแต่งกันเรียบร้อย คืนส่งตัวเข้าห้องหอก็มาถึง นิวัฒน์ไม่กล้าแตะเนื้อต้องตัวภรรยาสาวเลย นิวัฒน์ไม่เคยมีอะไรกับผู้หญิงมาก่อน ชีวิตของนิวัฒน์จับแค่ปากกากับสมุดหนังสือเท่านั้น เขาแทบไม่ได้ทำอะไรในชีวิตของเขาเลย คืนนั้นเขาแค่นอนจับมือภรรยาสาวสวย ก่อนที่ต่างคนต่างจะหลับนอนหลับไป แตกต่างจากน้ำเพชร หญิงสาวที่ดูเรียบร้อย ทำงานเก่ง แต่ลึกๆข้างในของเธอแล้ว เธอต้องการระบายอะไรบางอย่างออกมา เพราะหญิงสาวรู้ว่า ถ้าเธอได้ระบายออกมาแล้ว หญิงสาวจะรู้สึกโล่งตัว โล่งใจ เพราะเมื่อหลายปีก่อน หญิงสาวเคยมีแฟน เป็นหนุ่มแถวบ้านนอก อายุก็ห่างกับเธอหลายปี เขาเคยทำให้น้ำเพชรมีความสุขมากๆ ครั้งแรกเขาทำให้น้ำเพชรถึงร้องกรี๊ดออกมา กลางกระท่อมกลางป่า เพราะเขาพาเธอไปที่นั่นทุกครั้ง ถึงจะเลิกลากันไปหลายปีแล้ว แต่ความทรงจำที่น้ำเพชรก็ยังไม่เคยจางหายจากค่ำคืนที่เหงาของเธอไปได้ หญิงสาวไม่เคยปฏิเสธว่าเธอติดใจผู้ชายคนนั้นเป็นอย่างมากและแค่ไหน น้ำเพชรแต่งงานกับคุณนิวัฒน์มาเกือบอาทิตย์แล้ว นิวัฒน์ก็ยังไม่เผด็จศึกเธอสักครั้งเลยค่ะ น้ำเพชรเลยเผด็จศึกสามีแทน แต่คุณนิวัฒน์ก็จบลงที่5 นาที ก่อนที่จะนอนหลับทับภรรยาสาวลงไป พอนิวัฒน์ไปถึงฝั่งอย่างรวดเร็ว เขามีความสุขมาก และเขาก็หลงรักภรรยาของเขาสุดๆไปเลยค่ะ เพราะเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก ริมฝีปากกระจับของเธอทำให้นิวัฒน์แทบคลั่งเหมือนคนเป็นบ้า แต่ทางกลับกัน น้ำเพชรหญิงสาวถึงกับหน้าเศร้า ก่อนที่สามีจะนอนหลับไป หญิงสาวก็เดินไปที่ห้องน้ำ จัดการตัวเองให้มีความสุข ก่อนที่เธอจะเดินกลับมาที่ห้องนอนกับสามีของเธอ วันต่อมาน้ำเพชรก็ขอลองอีกครั้ง ภารกิจของสามีก็แค่5 นาทีเหมือนเดิม เธอก็เหมือนเดิมค่ะ ต้องไปให้ความสุขตัวเองในห้องน้ำอยู่เป็นประจำ เรื่องของน้ำเพชรกับคุณนิวัฒน์ก็ดำเนินต่อไปแบบนั้น จนบางทีน้ำเพชรก็เบื่อมาก เพราะเธอต้องการคืนที่ยาวนาน เธอต้องเจ็บ และเธอต้องได้ทุก 610 องศา และเลขของเธอ เธอก็ชอบนับเลขที่ 19 แฟนเก่าของเธอชอบสอนเธอนับเลข ไม่นานคุณนิวัฒน์ต้องไปต่างประเทศไปทำงานค่ะ เขาทำงานอยู่ต่างประเทศ เขาไม่อยากจากภรรยาคนสวยเขาไปเลย เพราะเขาหลงรักเธอมาก น้ำเพชรเป็นผู้หญิงที่ทำให้เขามีความสุข แต่เขาก็ต้องไป เพราะการบอกกล่าวของภรรยาให้ไปทำงาน น้ำเพชรที่มีบ้านหลังใหญ่อยู่ และมีเงินทองใช้อย่างมากมายจากสามี และเงินปันผลจากครอบครัวของสามีอีก ชาตินี้เธอคงใช้ไม่หมด หลังจากสามีไปทำงานได้3 เดือน น้ำเพชรก็ไปเยี่ยมป้ากับลุง และเจ้าของร้านเสื้อผ้า หญิงสาวได้ทำขนมไทยไปฝากทุกคน รวมถึงป้าของสามีเธอด้วย และพ่อแม่สามีตลอดอย่างดี ทำให้พ่อแม่ของคุณนิวัฒน์เอ็นดูน้ำเพชรเป็นอย่างมากค่ะ คุณนิวัฒน์ก็โทรไปคุยกับน้ำเพชรแทบทุกคืน นิวัฒน์ต้องได้ยินเสียงภรรยาก่อนเข้านอนทุกครั้ง ตอนนี้เขาติดน้ำเพชรไปเต็มๆแล้วค่ะ น้ำเพชรก็ได้ขอเขากลับไปเยี่ยมพ่อแม่ต่างจังหวัด โดยขออนุญาตสามีเรียบร้อย สามีหนุ่มก็ไม่ได้ห้ามอะไร แบบให้ไปง่ายๆ แถมให้น้ำเพชรนำเงินไปปลูกบ้านให้กับพ่อแม่ฝ่ายหญิง และบอกน้ำเพชรว่าอยากซื้ออะไรก็ซื้อได้ตามสบาย เพราะก่อนที่เขาจะไปทำงานที่ต่างประเทศนั้น เขาได้เอาเงินเข้าธนาคารให้กับน้ำเพชร 20 ล้าน เขาบอกให้น้ำเพชรไปเปิดลิ้นชักที่เตียงนอนดู น้ำเพชรเห็นเธอก็ตกใจ เพราะสามีเจ้าหล่อนได้ให้เงินทองเธอมากมาย เขาบอกว่าคุณใช้เท่าที่คุณอยากใช้ น้ำเพชรก็กลับบ้านและปลูกบ้านใหม่ให้พ่อแม่ทันที น้ำเพชรได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข โดยคุณนิวัฒน์ก็โทรมาแทบทุกคืน น้ำเพชรเป็นหญิงสาวที่สวยเต็มตัว เธอดูสวยกว่าตอนที่อยู่บ้านนอก จากการแต่งตัวได้เสื้อผ้าของใช้แบรนด์เนมมากมาย ทุกคนในหมู่บ้านจำเธอแทบไม่ได้ เธอจากไปแค่5 ปีเท่านั้น ไม่นานเรื่องของน้ำเพชรก็รู้ไปถึงแฟนเก่าของเธอ ทำให้แฟนเก่าของเธอที่เป็นนักเลงบ้านนอกก็มารำลึกถึงเธอ น้ำเพชรบางที เธอก็คิดถึงรสชาติของแฟนเก่าของเธอเหมือนกัน แต่แฟนเก่าของเธอเป็นคนที่ไม่มีอนาคต เป็นนักเลงในหมู่บ้านเท่านั้นทำให้พ่อกับแม่น้ำเพชรส่งหญิงสาวไปอยู่กับป้า โดยอยากให้แยกกันนั่นเอง น้ำเพชรยังคงคิดถึงเรื่องแบบว่าของเขา เพราะเธอผิดกับสามีของเธอมาก หนุ่มบ้านนา สุดท้ายก็ได้แอบมาซุ่มดูน้ำเพชร เขาแทบจำน้ำเพชรไม่ได้เลยค่ะ น้ำเพชรขาวขึ้น ดูดีขึ้นเหมือนคุณหนูไฮโซไปแล้วทำให้หนุ่มบ้านนอกคึกคะนองคะนองใจขึ้นมาอีกรอบ เขาคิดไปไกลถึงขั้น ถึงว่าเรื่องราวเมื่อก่อนที่เขาเคยได้เป็นแฟนกับน้ำเพชร เพราะน้ำเพชรก็เด็ดเดี่ยวทีเดียวสุดๆไปเลยค่ะ ไม่นาน หนุ่มบ้านนากับน้ำเพชรก็ได้อยู่ด้วยกัน โอกาสของแฟนเก่าก็มาถึง เพราะว่าพ่อกับแม่น้ำเพชรไปทำบุญบ้านญาติ โดยน้ำเพชรไม่ยอมไปด้วย แฟนเก่าก็เข้ามาดูลาดราวเรียบร้อย แล้วเขาก็เข้าไปบ้านน้ำเพชรทันที น้ำเพชรตกใจมาก ประโยคแรกที่เขาทักทายแฟนเก่าอย่างน้ำเพชร คุณสวยจนผมจำไม่ได้เลยนะ น้ำเพชรตอบว่าทำไม มันไม่ดีหรอ เพราะเธอแต่งงานแล้ว น้ำเพชรทำท่าทางไม่พอใจ และก็ไล่เขาออกจากบ้าน แต่หนุ่มบ้านนาดันพูดสวนขึ้นว่า แค่อยากมาลองรสชาติของแฟนเก่า น้ำเพชรไม่พอใจที่หนุ่มพูดว่าแฟนเก่าแบบนั้น หญิงสาวเดินไปผลักแฟนเก่า นักเลงหัวไม้บ้านนอกออกไปจากบ้านของเธอ แต่หนุ่มบ้านนอกแข็งแรงมากกว่าเธอ ก็ดึงเธอเข้าไปในห้อง หนุ่มกระซิบที่ข้างหูของเธอเบาๆ แบบนี้สนุกถึงเช้าแน่ น้ำเพชรขัดขืนอยู่สักพัก หนุ่มก็รู้จุดอ่อนทันที หนุ่มก็ก้มลงไปได้สักพักค่ะ เสียงน้ำเพชรก็เงียบเสียงลง แถมน้ำเพชรหญิงสาวก็ได้เอามือไปจับและลูบคลำหัวแฟนเก่าเบาๆ แฟนเก่ารู้ได้ทันทีว่าเธอก็พร้อม ทั้งคู่มีความสุขด้วยกันอีกรอบ โดยรอบนี้น้ำเพชรได้ระบายมันออกมา มากมายกว่าเมื่อก่อนเสียอีก พอน้ำเพชรอดทนกับสามีของเธอมาได้สักพัก แฟนเก่าถึงกับถามน้ำเพชรว่าไปอดอยากมาจากที่ไหน น้ำเพชรไม่ยอมตอบ ได้แต่ผลักแฟนเก่าลงไป หนุ่มรู้ได้ทันทีว่าน้ำเพชรคงมีความสุขกับเขา กับสามี หนุ่มเลยอยากให้น้ำเพชรหญิงสาวที่เขาเคยแอบรักมีความสุขในคืนนี้ ทั้งคู่ให้ความสุขกันถึงเช้า ก่อนที่หนุ่มจะแยกออกจากไป หนุ่มไม่อยากออกไปจากน้ำเพชรเลย เขาอยากแช่อย่างนั้นไว้ทั้งคืน พอการกลับมาเจอกันครั้งนี้ เขาชอบมันมาก เพราะน้ำเพชรเด็ดมากค่ะ น้ำเพชรก็ไม่อยากให้หนุ่มไปเหมือนกัน ก่อนที่หญิงสาวจะจากเขาไป เขากระซิบข้างหูเบาๆว่า คืนนี้มาอีกนะคะ แฟนเก่าถึงกับยิ้มชอบใจ